สวัสดีนะครับทุกคนอยู่กับผมนะครับ bearfuxkrorn นะครับวันนี้นะครับ ผมจะมา บอกวิธีเช็คนะครับโทรศัพท์แท้กับโทรศัพท์ปลอมนะครับของในจีนแดงของในของแท้นะครับแล้วก็ผมจะมาบอกวิธีดูนะครับดูจากภายนอกเลยนะครับดูว่าอันไหนคือเครื่องแท้อันไหนคือเครื่องปลอมนะครับ ก่อนไปชมคลิปนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามในช่องของผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับก็นี่นะครับโทรศัพท์2เครื่องนี้นะครับเป็น Oppo ทั้งสองครับ นี่ อันนี้เป็น Oppo อะไรนะ Oppo
A3
อันนี้ Oppo A31 นะครับอันนี้เป็น Oppo
A74
A74 อันนี้ Oppo A74 นะครับก็โทรศัพท์2เครื่องนี้นะครับจะมีแท้เครื่องหนึ่งแล้วก็ ของก๊อปเครื่องหนึ่งนะครับ ทุกคนลองดูก่อนว่า ดูออกไหมครับว่าอันไหน ว่าเครื่องไหนแท้เครื่องไหน ก๊อปนะครับเดี๋ยวดูนี่เครื่องไหนเครื่องจีนแดงนะครับดูนี่ แล้วก็นี่ อีกเครื่องหนึ่งนะครับดูออกไหมครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับวิธีสังเกตง่ายๆเลยนะครับง่ายๆมากนะครับอันดับแรกนะครับก็ เนี่ย ตรงนี้นะครับ ถ้าเครื่องแท้นะครับมันจะไม่มีสติ๊กเกอร์ตรงที่เนี่ยตรงที่ชาร์จแบตนะครับมันจะไม่มีสติ๊กเกอร์นะครับดูอันนี้ไม่มีนะครับถ้าเครื่องก๊อปนะครับมันจะมีนี่ไงเห็นไหมครับนี่ อันนี้ก็เครื่องก๊อปนะครับนี่ แล้วก็วิธีที่2นะครับก็คือดูที่แฟลชนะครับแฟลชเนี่ยแฟลชนะครับ แฟลชถ้าเป็นเครื่องแท้นะครับมันจะดูแบบทนทานมันจะดูสวยครับดูเห็นไหมไม่รู้เห็นไหมนี่ไง นี่เป็นเครื่องแท้นะครับดูแฟลชมันไม่โฟกัส เนี่ย แล้วถ้าเราดูเครื่องก๊อปนะครับเนี่ยเครื่องก๊อป ดูที่แฟลชนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับเหมือนเครื่องของก๊อปเนี่ยเหมือนเขาจะใส่ไฟปกติธรรมดาเลยนะครับไฟเขาเรียกอะไรไฟแล้วที่เล็กๆนะครับแต่ว่า ของแท้มันจะดูทนกว่านะครับดู ไม่รู้ว่าเห็นไหมนะครับแล้วก็ วิธีสังเกตวิธีต่อไปนะครับก็คือโลโก้นะครับโลโก้ของยี่ห้อนะครับดู แตกต่างกันไหมครับไม่รู้ว่าเห็นไหมข้อแตกต่างครับแต่ถ้าดูของจริงนี่มันจะเห็นเลยนะครับเพราะว่า มันของแท้อันนี้ของแท้นะครับของแท้เนี่ยมันจะ ดูแบบสวยงามกว่านะครับดูแล้วก็มันจะไอ้นั้นกว่าเยอะเลยนะครับดู ไม่รู้เห็นไหมในกล้องนี่เห็นไหมฮะ มันจะต่างกันชัดเจนเลยนะครับอันนี้ ไอของแท้มันจะดูสวยกว่า นะครับดูแบบเรียบ กว่านะครับแล้วก็อันนี้ในของก๊อปเนี่ยมันจะดูแบบ สากนะยังไงไม่รู้นะครับมันต่างกันนะครับถ้ามาเทียบกันมันเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าต่างกันนะครับแล้วก็ วิธีต่อไปนะครับ ที่ผมจะมาบอกนะครับก็คือ เคาะที่หน้าจอนะครับมัน ลองฟังของปลอมนะครับเนี่ยไม่รู้ว่าได้ยินไหม ตรงนี้ไม่อยู่ตรงนี้ลืมไป เดี๋ยวดูของแท้นะครับ เสียงมันไม่เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่า ทุกคนได้ยินไหมครับว่าเสียงมันเหมือนกับไอของแท้มันเสียงมันจะแน่นกว่านะครับมันแบบเสียงมันเหมือน มัน พูดยังไงเดี๋ยวมันอันนี้เหมือนมันไม่ค่อยแน่นนะครับเหมือนเสียงมันเหมือนแบบ ยังไงจะพูดยังไงแต่ถ้ามาเคาะกันมันชัดเจนเลยครับว่าไม่เหมือนกันนะครับดู อีกทีนะครับ อันนี้เหมือนกับ มัน เหมือนกับมีโพรงข้างในครับ ได้ยินไหมครับแต่อันนี้มันเหมือนกับแน่นมากนะเสียงมันจะแน่น โอเค นะครับก็ที่ผมรู้มาก็ เท่านี้นะครับมันก็มีวิธีที่แบบวิธีดูอีกหลายวิธีนะครับที่ เขาใช้กันมีแบบโหลดแอปมาดูก็มีนะครับวิธีดูเลขนู่นนี่นั่นมีเยอะแยะนะครับแต่ว่า อันนี้ เป็นแบบดูภายนอกนะครับมันมีวิธีเช็คอีกหลายแบบนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้นะครับก็ถ้าชอบนะครับก็ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ ถ้าผมมีสาระดีๆความรู้อะไรใหม่ๆนะครับที่ผมรู้นะครับผมก็จะมาถ่ายทอดในช่องของผมนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จบแค่นี้นะครับบ๊ายบาย